เอามาเอาจุ่มนี้ครับ อ้าวนั่น สวยสิโอ้ย หยิบหอดหัวเพิ่นบาด ครับผม หยิบ บ่ถือใบตองครับ ถือ ดอกเห็ดปวกครับผม ที่ยังยังไปอยู่ครับผม โอ้ยลูกกระสุน อาดพี่น้อง เบิ่งนี่ครับบาด หมานเลยพอผมตีมาหมานแล้ว เห็ดปวกครับผมจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มดู อ้าว อาดพี่น้องดอกนี่ สวยหลาย สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับผมบ่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับมื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับมื้อนี้พ่อผมตีกับพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็เดินเดียวครับผมแม่ผมตีบ่ได้มาครับ กลับมาไม้เก่าไม้เดิมครับบ้านน้องจองห้องให้ตำบลห้วยคาอำเภอทะลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับ กลับไปรุ่นไปชมกับพ่อผมเต้ครับผม ว่ามื้อนี้เดินเดียวสิพ่อสิได้สิมันบ่ครับผมเฮ็ดก็เริ่มไหวแล้วครับ ไปรุ่นน้ำกันครับ มื้อนี้เข้าป่ามาก ก็ครึ้มคือเก่าครับผม ฝนก็คือสิตกคือเก่าครับ อ้าว เห็ดขาวดินครับผม หลายดอกอยู่ครับ จะพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เก็บเห็ดขาวดินแล้วครับบาดนี้พุ่นครับเป็นขาวๆอยู่ครับผม เป็นสีดอกอยู่ครับ นี่ก็เข้าป่าคนเดียวครับผม นี่ผมตีกับบริมาครับ เก็บเห็ดขาวดินแล้วครับผม ครับ บ่ได้ครับ มาคนเดียวจะสีมานเห็ดปวกนี่แม่พี่น้อง เห็ดหาดครับ เอามาพอทานแล้วครับผม ขาทานจักหน่อยครับผม ว่าดอกมันยังตุ่มๆงามๆอยู่ครับ อีกสองดอกครับ โอ้แดดครับผม อุ้ยขาเลิกอย่าขายแล้ว ขายาวๆเลิกๆอยู่เลิกๆคนครับผม ทานครับ ขาวดิน ดอกงามครับ ตูมตุ๊กปุ๊ก อีกดอกมินิหนึ่งครับผม ผึ่งไข่ครับ อีกดอกครับผม เอาสองครับ มินิเอาเลย ครับ ขาลายครับปาดขาลายดอก ง่ายเลยครับผม ดอกที่สองครับ งามอยู่ครับผม เรียบเลยครับผมมันนี้ ช่วงนี้เฮ็ดไหวแล้วครับ เฮ็ดหายากครับผม เฮ็ดขาวดินกับโบจงแล้วครับ เก็บอย่างเดียวแล้วครับผม แม่มันตีจนบ่อยากมานะ <laughs> อุ้ยเท่าแล้วครับ ย่างปวดขาป่ะสัน เฮ็ดหายากครับผม จนตีก็ได้มาคนเดียวครับ จักสิได้แกงบ่ได้แกงกับท่านหูแล้วครับผม เฮ็ดประสวงเพิ่นไหวแล้วครับ ไปเรื่อยๆแล้วครับ แต่ฝนก็เป็นตะห่ำคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ ฟ้าครึ้มอยู่ครับ ไปอีกดอกครับ สวยๆคือเก่าครับละโงกครับ หนึ่งดอกครับผม อะไรครับ หลังแหครับ ผึ่งไข่ครับ โอ้เมื่อพอเห็ดปวก คือออกหน่อยแท้เนาะครับผม สองสามดอกครับ ดอกที่สามครับ เอาสี่อยู่ครับ นี่ดอกนี้นี่อยู่ครับผม เห็ดปวก เอาสี่ดอก ดอกที่ห้าครับผม ครับดอกใหญ่ๆขึ้นครับผม เอาไปชิมแล้วครับ เห็ดปวกครับผม เอาสองดอกนี้อีกครับ <laughs> มาคนเดียวครับผม ใส่ตรงนี้ครับ สุดยอดครับผม อ้าว ดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่ครับ ครับผม สามดอกครับ ครับผม ดอกมินิเพิ่นครับ อ้าว ขาขาด ครับผม เอาดอกใหญ่ๆเพิ่นครับ ผม ครับ จุ่มหนึ่งครับ โอ้ย จุ่มน้อยๆแต่ละจุ่มครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ออกเป็นจุ่มครับจุ่มน้อยๆครับผม จีมครับ นี่ครับ โอ้ยคือออกหน่อยแต่ดี ผม งามๆเลยครับ พออีกจุ่มหนึ่งครับ อืม กำลัง เป็นกระสุนครับ ครับผม ครับ ผลมีอีกครับ นี่ออกไปแล้วอีกเรื่อยๆครับ นี่กระสุนน้อยๆครับผม นี่ไปอีกแล้วครับอ้าว มินิมินิไปเลยบานนี่ ครับผม อ่าอีกจุ่มครับ ต่อกันมากครับผม แต่ว่าเป็นหมู่เดียวครับ จุ่มใหญ่มันครับผมดอกใหญ่มันครับ นี่ครับ ดอกใหญ่มันครับ จุ่มหนึ่งครับ อ่าสวยๆเลยครับ นี่ครับอีกจุ่มหนึ่งครับ เห็ดปวกนะครับดอกใหญ่มันครับ พออีกจุ่มหนึ่งครับมันออกต่อกันมากครับผม จิ้มน้ำกันครับผมบัด อุ้ย <laughs> บอกแต่แม่ผมเตะรุนแรง พ่อผมเตะก็คือกัน ครับผม ครับ ปวกกำลังแทงครับผม นี่ มาแล้วครับ งามๆครับผม จุ่มนี้แห้งสวยครับ ปาดพี่น้อง จุ่มสากลากอยู่บาดนี่ กึ๊บนาน จีมครับผมบริจีมให้ปวกไฟก็ได้ แม่ผมเตะว่าให้พ่อผมเตะ จีมเฮ็ดปวกไฟก็บ่พอจักเถื่อครับ เอา จีมเฮ็ดปวกอันนี้ก็สุดยอดแล้วครับ งามๆเลยครับ สวยๆเลย เอาจุ่มนี้ครับบัด เอาจุ่มนี้นำกัน ครับผม ครับ เอาดอกใหญ่ๆเพิ่นครับ ครับอีกจุ่มนึงครับ อุ้ยมาคนเดียวครับผม ถ่ายทำยากนี่ครับผม ต้องใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฝ่าวร้ายกะ ก็แย่ไม่แย่ที่ไล่ตาครับ นี่ครับ จะเห็ดปวกยังล่ะพี่น้อง พอผมเตะหูแต่ว่าเห็ดปวก <laughs> เห็ดปวก อ่า เอา เยี่ยมไปกันดีเลยครับอ้าวอุ้ยพี่ครับ กำลังแท่งครับนั่นนั่น จะเปาะแตะแปะอยู่ครับ อ้าว เอาเอา ดอกใหญ่ๆเป็นก้อนครับ นี่จุ่มนี้พร้อมที่เปิดให้เบิ้งเลยครับ นี่ครับผม อีกจุ่มหนึงครับ จีมครับมัน เอาดอกนี้คือหมู หมูเป็นเห็ดเพิงไข่อร่อย อ่าสวยๆเลยครับ อู้หญ้าบาดมือพี่น้อง หาคมเปล่า บาดมือผมติเดียดได้เลย <laughs> จุ่มนี้ครับ ครับผม จุ่มนี้ให้งามพี่น้อง นานครับ ผม อุ้ย เปิดไปเรื่อยๆกับเห็นไปเรื่อยแล้วเอ้า ครับผม อุ้ยดอกขาด ผมติดึงไม้ขึ้นครับผม อุ้ย อุ้ยดอกรุดเลย ครับผม เครือใหม่เพิ่นดึงครับ ครับโอ้ยังแท่งครับผม กำลังแท่งครับ นี่ไปเลยเอาดอกขาดอีกแล้ว อุ้ย เสียดาย นี่ครับ เอาเปิดให้พี่น้องเบิ้งค่อย ให้เบิ้งครับผม พร้อมที่จะเปิดให้ จุ่มนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผม จิ้มครับอัน อ่าพี่น้องดอกนี่ สวยหลาย อืม เคยติดถือ กล่องครับผม มาจีบแล้วอุ้ย ครับผม ผมเตเคยที่ถือกล่อง <laughs> อืม ขย้อนเมียนผมเตกีมเขาฟงเขาตาผมเต กีมคอยขึ้นบ่ขึ้นครับ เป็นน้ำเป็นน้ำอยู่ครับ อุ้ย ดึงนาน ดึงนาน เอาจุ่มนี่ครับ กำลัง ว่าแม่นหัวกระสุนครับผม ครับผม สวยๆเลย เอาจุ่มนี่บัด โอ้ยโทษด้วยครับเด้อ ขันไล่ตาจะได้กัน ผมตีขอโทษครับผม โอ้ <laughs> เกือบได้แต่ขาครับ ครับผม ในใบตองนี่แม่นเบิดเลยครับนี่ ก็สิปุยุปิอยู่นี่ครับผม <laughs> เปิดครับผม อ้าวนี่ครับ อ้าวนั่น สวยสิโอ้ย หยิบหอดหัวเพิ่นบาด ครับผม หยิบ บ่ถือใบตองครับ ถือ ดอกเห็ดปวกครับผม ที่ยังยังไปอยู่ครับผม โอ้ยลูกกระสุน อาดพี่น้อง เบิ่งนี่ครับบาด หมานแล้วพอผมตีมาหมานแล้ว เห็ดปวกครับผมจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มดู อ้าวเก็บบาดนี่ครับ โอ้ย อืมจุ่มครับ ถอยถอย ถอยเอาก่อน พี่น้องเห็นนำหรือบ่เด้อครับผม เอาจิ้มแล้วจังให้เห็นครับพูน สวยๆ ครับผม ให้เบิ่งจุ่มนี้อีก อ่าดอกนี้ครับ สุดยอดเลยครับ อุ้ย จิ้มผู้เดียวก็ยังสั่นอยู่เนาะพอผมตีเอ้ย มิดซีรีอยู่พี่น้องคนบ่มา ก็ยังสั่นอยู่ <laughs> อุ้ยเกินหอดแม่ผมตีเด้บาด ที่แรกแม่ผมตีมาเมื่อวานว่าบ่มีเห็ด พอผมตีก็เลยลองมาคนเดียวบังครับผม มาหอดก็มีแต่เห็ดปวกครับผม เอามาเอาจุ่มนี้ครับ มือตามกล่อง ครับผม อยู่ในดินก็มีครับ นี่ครับผม หมูวังหันครับผม เห็ดปัวครับ เอาหาอีกมั้งครับ ผลออกตอกันมาเลยครับเลี้ยงแถวเป็นสายผุนครับ ความเตจีมแต่ผุนมากครับ ไปผุนเป็นสายไปครับ สุดผุนครับ เอาหาหมูใหม่ครับผม ขาลอยครับ เอาพอเห็ดปวกอีกจักโมบ่พี่น้อง โอ้นี่คือเป็นจังซี่ ฝนตกห่ำเพิ่น เอาครับ ตอนนี้ก็ค่ำแห้งแล้วครับผม ประมาณ สี่สี่โมงแรงแล้วครับ เพราะว่าพอผมตีกับมาสวยครับผม มาออกจากบ้านมากะเที่ยงครับ ครับก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับผม ก็เลาะจนลอยแล้วล่ะครับผมนี่ครับผม ยอดได้ยอดหมานของพ่อผมตีครับ มีเห็ดปวกล่ะครับ อยู่ข้างล่างก็สิเป็นเห็ด ขาวดิน ประมาณหกเจ็ดดอกครับก็เห็ดเผิงไข่ครับผม แล้วก็เห็ด เผิงขาลายครับ บ่หลายดอกหรอกครับผมส่วนข้างบนนี่ก็ เห็ดปวกครับก็ไปพอเห็ดปวกหมู่หนึ่งครับผม ก็นำหาทางใดก็บ่พอแล้วครับ ก็ได้ซ้ำนี่ครับได้แกง หนึ่งอยู่ครับอ๋อหนึ่งอยู่ครับ ครับก็มันหมานอยู่ครับ ครับจึงไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบอร์สุขุสุขคนคือเก่าแล้วครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมช่องบอมเต้บ้านทุ่งครับ ครับขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับคลิปหน้ามาลุ้นกันไหมครับผม